นกตะกุมครับ หาดูได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ ถ้าซูมไปใกล้ๆดิ มาหากินปลานะครับเนี่ย สัตว์สงวนนะครับ ไปแล้วอ้าว ไปตกปลากัน นี่ครับถ้าเราเห็นมันตามอย่างเมื่อกี้นะครับ เคาะเคาะเคาะมันก็กินแหละครับเราแค่หมุนให้ช้าลงครับโอ้ตัวนี้ไซส์สวยครับ ครึ่งโลได้เลยครับ ปลาเนี่ยปลา Hunter V ห้า มันมันจะติดง่ายครับเนี่ยครับเวลาปลากัดนะตรงนี้มันเป็นตรงที่โป่งที่สุดใช่ไหมครับเวลากัดปุ๊บลงไปเบ็ดมันก็จะโผล่ขึ้นมาครับกับใบสปิน รูปดอกจิกนะครับเวลามันจะใช้ด้านข้างเนี้ยตีน้ำนะครับ ใกล้ตัวมากเลย ทำให้เกิดฟองและเกิดเสียงครับ Hunter V ห้า นี่ครับถ้าเราเห็นมันตามอย่างเมื่อกี้นะครับ เคาะเคาะเคาะมันก็กินแหละครับเราแค่หมุนให้ช้าลงครับโอ้ตัวนี้ไซส์สวยครับ ครึ่งโลได้เลยครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับกับ Hunter V ห้า นะครับวันนี้คันที่เราใช้ก็เป็นคันโกโลกับสาย พี อี สอง โคนอตพัทนะครับ โอเคถ่ายรูปครับ Hunter V ห้า
งั้นก็เดี๋ยวเราไปดูริมฝั่งนี้ครับพี่เด็กครับ
มันมีตรงนู้นอะที่ลึกอะ เยอะ เฮ้ยมันก็มีปลาอยู่นะ เอ๊ะแล้วตอนที่น้ำทะเลมันหนุนมันปลามันไปอยู่ไหนกันวุ้ย
ปลามัน ปลาช่อนมันอยู่ได้ทั้งน้ำจืดน้ำทะเลหรือเปล่าครับพี่
อืมไม่ใช่
มันอยู่น้ำกร่อยได้ไหมครับ
น้ำกร่อยได้ วันนี้เราก็มาทดสอบ Hunter V ห้า นะครับ นี่ ตัวแรก เนี่ยครับใช้งานง่ายเวลาตีไปแล้วก็กอกลับตีไปกอกลับ นี่ครับ โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V ห้า ตัวที่สอง Hunter V ห้า ครับ นี่ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับใช้งานง่ายครับความคงว่าความคงทนเนี่ยไม่แพ้ วี สี่ เลยนะครับ เดี๋ยวต้องลองกันไปยาวๆครับอันนี้ได้ปลามา สี่ห้า ตัวแล้วยังไม่มีรอยฉีกขาดอะไรเลยนะครับ โอเคถ่ายรูปครับ Hunter V ห้า ปลาใช่ไหม เราต้อง ใช้หมายให้ให้คุ้มไอ้เหี้ยปกติกูเดินไปแล้วเนี่ย กูเห็นว่าหมายมันหายาก เดินไปแล้วจะตีย้อนกลับมากลับหลังไม่ได้นั่นไง ใหญ่แล้วนะ ตีไปแล้วมันเดินย้อนกลับหลังไม่ได้ไง บับ ปุ๊บมัน บุ๊บ <laughs> ทีแรกกัดไม่โดนครับ ทีสองไม่พลาดนะครับ Hunter V ห้า มันมันจะติดง่ายครับเนี่ยครับเวลาปลากัดนะตรงนี้มันเป็นตรงที่โป่งที่สุดใช่ไหมครับเวลากัดปุ๊บลงไปเบ็ดมันก็จะโผล่ขึ้นมาครับ กับใบสปิน รูปดอกจิกนะครับเวลามันจะใช้ด้านข้างเนี้ยตีน้ำนะครับ ใกล้ตัวมากเลย ทำให้เกิดฟองและเกิดเสียงครับโอเคถ่ายรูปครับ Hunter V ห้า